今日话题。
ประเด็นวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับสู่รายการประเด็นวันนี้ค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับคุณฮันซี่และดิฉันรพีพันธ์วงกรประเวศค่ะ สวัสดีค่ะฮันซี่คะ
สวัสดีค่ะคุณอภิพันธ์และสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าวันที่สี่เมษายนปีนี้นะเป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของจีนก็คือวันเชงเม้งนะคะหรือว่าชิงหมิงของเสียงจีนกลาง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าเทศกาลชิงมิงอ่าคำว่าชิงหมายถึงสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ
อ่า
และหมิงหมายถึงสว่างค่ะ รวมแล้วสองคำนี้ก็มีความหมายว่าช่วงเวลาแห่งความแจ่มใสรื่นรมย์ค่ะ
อามีความหมายอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าในวันเอ่อเดือนที่เดือนเมษายนนะคะของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิที่อากาศสดชื่นแจ่มใสนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วงเทศกาลวันเชงเม้งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยจะไม่ตรงกันด้วยจะอยู่ประมาณวันที่ สี่ถึงหก เมษายนค่ะที่ปกตินะคะก็จะอยู่ประมาณวันที่ ห้า เมษายนที่ดิฉัน
ค่ะ
ลองไปดูปฏิทินย้อนมานะคะสำหรับปีนี้เป็นตรงกับวันที่
ค่ะ
สี่ เมษายนเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีการแบ่งเทศกาลแล้วก็ฤดูกาลเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่าชิงมิงเป็นทั้งเทศกาลและฤดูกาลในบรรดา ยี่สิบสี่ ฤดูกาลตามการแบ่งสภาพอากาศแต่ดั้งเดิมของจีนค่ะ
ค่ะ
มีชิงมิงเพียงฤดูกาลเดียวที่กำหนดให้เป็นเทศกาลและเป็นวันหยุดประจำปีด้วยค่ะ
ได้เป็นวันหยุดประจำปีหนึ่งวันนะคะในปัจจุบันนี้สำหรับที่คุณหันซีแนะนำไปบอกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ฤดูกาลเนี่ยตามหลักการแบ่งของจีนก็คือจะยิบย่อยปกติคนส่วนใหญ่ทั่วไปอย่างดิฉันนะคะจะรู้ว่าหนึ่งปีเนี่ยสี่ฤดูกาล
ใช่ค่ะอืม
นะคะใบไม้ผลิแล้วก็ร้อนใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวแต่สำหรับจีนนะคะการแบ่งตามสภาพอากาศแต่ดั้งเดิมนี่ก็คือยิบย่อยลงไปถึง
เออ ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ฤดูกาลด้วยกัน
ใช่ค่ะจะแบ่งอย่างละเอียดมากเลยค่ะอืม
นะคะ อืมนะคะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเชงเม้งอย่างที่คุณหันซีแนะนำไปก็คือเป็นทั้งเทศกาลแล้วก็ฤดูกาลความเป็นมาแต่อดีตในสมัยโบราณของเทศกาลนี้นี่มีความสำคัญยังไงคะ
ความจริงในสมัยโบราณของจีนนะคะวันชิงมิงเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญเท่าเทียมกับวันตรุษจีนเลยค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดของคนจีนค่ะเหตุใดที่คนจีนจึงให้ความสำคัญกับวันชิงมิงมากเช่นนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเทศกาลนี้สามารถสะท้อนทัศนะต่อชีวิตและความตายของคนจีนค่ะ
โอ้โหถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะว่าเทศกาลเชงเม้งเนี่ยจะสะท้อนทัศนะต่อชีวิตแล้วก็ความตายของคนจีนอย่างไรมาเริ่มกันที่ในเรื่องของเทศกาลแห่งฤดูใบไม้ผลิของวันเชงเม้งกันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ก็คือในเรื่องของอากาศอย่างที่แนะนำไปว่าอากาศดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอากาศก็คลายความหนาวเย็น
อืม อืม
เอ่อที่เป็นเวลาหลายเดือนค่ะซึ่งอยู่ในช่วงฤดูหนาวค่ะแล้วก็เริ่มเข้าสู่ความอบอุ่นมีบรรยากาศสดชื่นท้องฟ้าสว่างไสวเทศกาลนี้จึงถูกตั้งชื่อว่าวันชิงหมิงและมีความหมายว่าอากาศแจ่มใส
ค่ะ อืม อา
และท้องฟ้าสดใสค่ะ
นะคะ เป็นที่มาของชื่อว่าทำไมถึงเรียกว่าเชงเม้งหรือว่าชิงหมิงในเสียงจีนกลางนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับประเพณีที่สำคัญนะคะในวันเทศกาลเชงเม้งเนี่ยคนไทยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือในเรื่องของการที่ชาวจีนจะต้องไปไหว้สุสานนะ
ใช่ค่ะก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษค่ะ
อืม ค่ะ
และเมื่อไหว้บรรพบุรุษเสร็จก็จะพากันไปท่องเที่ยวต่อเพื่อสัมผัสอากาศที่อบอุ่น
อืม
และพลังแห่งชีวิตในฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าทำไมชาวจีน หลังจากที่ไปไหว้เคารพสุสานบรรพบุรุษแล้วทำไมถึงรีบไปเที่ยวกันจังดูเป็นบรรยากาศที่แตกต่างตรงกันข้ามเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ความจริงวันชิงมิงที่คนจีนฉลองกันในทุกวันนี้ที่จริงก็มาจากการหลอมรวมประเพณีนิยมอีกสองเทศกาลในสมัยโบราณของจีน
อ๋อ นั่นก็คือ
ซึ่งก็คือวัน上巳กับวันหันสือค่ะ
โอ้สร้างซื่อนะคะกับหันสือโอ้สองชื่อสองวันนี้นี่ไม่คุ้นเคยเลยความเป็นมานี่น่าจะต้องเล่าลงรายละเอียดกันหน่อยแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
วัน上巳ตรงกับวันที่สามเดือนสามตามจันทรคติของจีนค่ะเทศกาลนี้จัดขึ้นเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดของหวงตี้หรือจักรพรรดิเหลืองค่ะซึ่งได้รับการนับถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวจีนทั้งมวลค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นหนึ่งในเทศกาลที่เก่าแก่ที่สุดของจีน มีประเพณีทางไสยศาสตร์ต่างๆ เช่น เรียกวิญญาณ อาบน้ำ จัดงานเลี้ยงริมแม่น้ำ เพราะคนจีนเชื่อว่าน้ำเป็นประตูเชื่อมสู่ชาติหน้าค่ะ
อ๋อนะคะอืม
และ การไปท่องเที่ยวชานเมืองก็เป็นประเพณีสำคัญของวัน上巳ด้วยค่ะ
อ๋อก็คือมีประเพณีความเชื่อที่สืบทอดกันมาแล้วก็มีการไปท่องเที่ยวในช่วงวันดังกล่าวนี้
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งวันสำคัญเทศกาลก็คือหันสือนี่เป็นยังไงคะ
เอ่อวันหันสือเป็นเทศกาลหลังวัน上巳ไม่กี่วัน และก่อนวันชิงมิงเพียงหนึ่งถึงสองวันค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คืออยู่ตรงกลางนั่นเองอ้อ
ใช่ค่ะ มีประเพณีกินของเย็นค่ะ เทศกาลนี้มีความเป็นมาว่าในยุคชนเชียว องค์ชายฉงเอ๋อแห่งแคว้นจิ้นเสด็จลี้ภัยออกนอกแคว้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
อ๋อ
โดยมีเจี้ยจือตวยติดตามไปดูแลรับใช้ ซึ่งเจี้ยจือตวยจงรักภักดีมาก ถึงขนาดเชือดเนื้อที่ขาของตน เป็นอาหารให้พระองค์ชายเสวยเพื่อประทังชีวิตด้วยค่ะ
โอ้โฮ โอ้ฟังดูแล้วก็พอจะนึกภาพออกว่าช่วงที่เสด็จลี้ภัยเนี่ยต้องชีวิตยากลำบากจริงๆ
ใช่ค่ะ
อ้อแล้วก็คนสนิทที่รับใช้อยู่นะคะเจี้ยจือทุยใช่ไหมคะทุย
ใช่ค่ะ
ก็มีความจงรักภักดีจริงๆขนาดเชือดเนื้อของตัวเองให้
ใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นเป็นยังไงคะท่านได้เสด็จกลับเข้าสู่เมืองไหม
ใช่ค่ะได้เสด็จเอ่อเข้าสู่เมืองและได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นผู้ครองแคว้นพระนามว่าจิ้งเหวินกุงค่ะ
อืม ค่ะ
และได้พระราชทานรางวัลตอบแทนขุนนางทุกคนที่เคยให้ความช่วยเหลือค่ะ
อา
แต่กลับลืมเจี้ยสือตุยไปค่ะ
อ้าวเป็นงั้นค่ะ
เจี้ยสือตุยก็เสียใจมากและพามารดาย้ายไปอยู่ในป่ากับตัวเองค่ะ
โอ้ยก็น่าเสียใจนะคะเพราะว่าช่วงนั้นก็
ค่ะ
ช่วยเหลือพระองค์เต็มที่เลยแต่พระองค์กลับลืมซะอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออหลังจากนั้นเป็นยังไงคะก็อยู่ในป่า
ใช่ค่ะแล้วก็นางวังข้าวก็มีขุนนางคนหนึ่งไปเตือนถึงบุญคุณของเจียสือตุยค่ะจิ้งหวนกงรับสั่งพระราชทานรางวัลเจียสือตุยโดยจัดหาบ้านให้เขาและมารดาได้อยู่อย่างสุขสบายในเมืองค่ะ
อืม อืมค่ะค่ะ
แต่เจียสือตุยกลับปฏิเสธเลยค่ะ เอ่อจิ้งหวนกงจึงรับสั่งให้เผาภูเขา
โอ้
โดยหวังว่าเจียสือตุยจะพามารดาออกมาจากบ้านแต่สองแม่ลูก กลับต้องเสียชีวิตในกองไฟค่ะ
โอ้เป็นความเอ่อเป็นความตั้งใจที่ถือว่าผลที่ได้เนี่ยไม่ได้ตามที่พระองค์ประสงค์เลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นโศกนาฏกรรมค่ะอืม
เออ สั่งให้เผาภูเขาเพื่อที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยออกมาแต่กลายเป็นว่าเสียชีวิตเสียอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงเจียสือตุย
อืม
จิ้งหวนกงจึงมีพระบรมราชโองการให้วันนี้ของทุกปีห้ามไม่ให้มีการก่อไฟค่ะ
อา
และต้องรับประทานแต่อาหารเย็นๆจนกลายเป็นที่มาของเทศกาลวันกินอาหารเย็นหรือเทศกาลหันสือค่ะ
อาเทศเทศกาลหานสือก็คือกินอาหารเย็นมีที่มาเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่คุณหันซีแนะนำไปว่าวันสร้างซื่อเนี่ยเป็นการไปท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ต่อมาเป็นวันหานสือต้องมากินอาหารเย็นบรรยากาศมันก็ดูคึกคักไม่กี่วัน
ใช่ค่ะ <laughs> เอ่อแล้วก็เนื่องจากวันหัน时อยู่หลังวัน丧事ก็อย่างที่พี่ยิ้มบอกว่าเป็นเทศกาลที่มีบรรยากาศที่ค่อนข้างแตกต่างกันค่ะผู้คนจึงรู้สึกเสียใจและหลายคนก็ตัดสินใจไปไหว้บรรพบุรุษในวันหัน时ค่ะ
อืมค่ะๆ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะพอนานวันเข้าการไหว้บรรพบุรุษนี่แหละที่สุสานนะคะก็เลยกลายเป็นประเพณีของวันหานสือนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนวันชิงเม้งแต่เดิมเป็นเพียงหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ฤดูกาลของจีนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ไม่มีประเพณีนิยมอะไรค่ะ แต่เนื่องจากวันหันสือกับวันชิงเม้งติดกันค่ะ
อืม
ผู้คนจึงฉลองวันหันสือกับวันชิงเม้งพร้อมกัน
อาเป็นที่มานะคะว่าทำไมสามเทศกาลนี้ถึงมาเกี่ยวโยงกันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อเมื่อย้อนกลับไปถึงประวัติในช่วงสมัยโบราณของจีนแล้วในช่วงสมัยราชวงศ์ต่างๆของจีนเนี่ยเห็นว่าในช่วงยุคราชวงศ์ถังที่เจริญรุ่งเรืองมากเนี่ย
ค่ะ
ชาวถังเขาน่าจะนิยมออกไปเที่ยวกันในช่วงนั้นก็น่าจะคึกคักอยู่เนาะ
ใช่ค่ะเป็นบรรยากาศที่คึกคัก
อืม ค่ะ
มากค่ะ แล้วก็มักจะเอ่อชาวถังมักจะไหว้บรรพบุรุษในวันหัน时และอยู่เที่ยวชานเมืองเต่าในวันชิงเม้งค่ะ
อาค่ะ
ทางราชสำนักจึงกำหนดให้วันหัน时และวันชิงเม้งเป็นช่วงวันหยุดรวมแล้วเจ็ดวันเต็มเลยค่ะ
โอ้โฮสัปดาห์ทอง
ใช่ค่ะ สัปดาห์ทองในสมัยโบราณค่ะ
เออ นะคะก็คือถ้าสัปดาห์ทองที่ได้ยินบ่อยๆก็คือในช่วงวันชาติจีน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรุษจีนนั่นเอง
ค่ะ
นะคะแต่สมัยโบราณเนี่ยเชงเม้งเนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ทองได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าปัจจุบันนะคะก็ลดเหลือแค่วันหยุดพิเศษวันเดียว
ใช่ค่ะวันเดียวค่ะเออ
เออนะคะ สำหรับในช่วงนอกจากราชวงศ์ถังแล้วก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันเนี่ยราชวงศ์อื่นๆมีความเปลี่ยนแปลงไหมคะเกี่ยวกับเทศกาล
ค่ะต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิงและสมัยราชวงศ์ชิง
อืม
วันช่างซื่อกับวันหันสือมีความสำคัญลดน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
อ๋อค่ะ
ชาวจีนก็ได้รวมประเพณีของสองเทศกาลนี้เข้าเป็นประเพณีของวันชิงหมิงค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการไหว้บรรพบุรุษ การเที่ยวชานเมือง และการรับประทานอาหารเย็นจึงกลายเป็นประเพณีของวันชิงหมิงหมดค่ะ
อาก็เป็นที่มาที่ว่าทำไมเช็งเม้งถึงมีทั้งการไปไหว้แล้วก็การไปเที่ยวนะคะในช่วงอดีตเนี่ยมีไหมคะที่ว่าเอ่อชาวบ้านทั่วไปรู้สึกว่ามันขัดกันอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะในสมัยราชวงศ์ซ้องเอ่อทางการจีนจึงสั่งห้ามไม่ให้จัดงานฉลองที่สนุกสนุกสนานในช่วงเอ่อเทศกาลชิงหมิงค่ะ
อืม อืม อ๋อค่ะๆๆเออแต่หลายคนก็คงจะรู้สึกว่ามันมันณช่วงอากาศดีๆอย่างงั้นเออห้ามให้สนุกสนาน
อืม ใช่ค่ะเออ ก็ทนไม่ค่อยไหวค่ะ
อืม เนาะน่าจะแหกกฎกันบ้างได้ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีค่ะ
มีไหมอืม อืม
เพราะว่าคนจีนมีความเชื่อว่าในเมื่อชีวิตไม่ได้ยืนยาวนิรันดร์และมีเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากค่ะคนเราก็ควรใช้ชีวิตที่รื่นเริงเป็นสุขค่ะไม่ควรตกอยู่ในอารมณ์ที่ซึมเศร้าตลอดค่ะ
ค่ะ โอ้จริงด้วยนะคะก็คือถ้ามีชีวิตที่รื่นรมย์เป็นสุขนะคะก็พยายามเป็นกำลังเอ่อเขาเรียกอะไรกำลังใจให้กับการใช้ชีวิตน่าจะดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นทัศนะเกี่ยวกับการมีชีวิตอยู่ของคนจีนเนี่ยจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับความตายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คนจีนเชื่อในพลังแห่งชีวิตแล้วก็พลังแห่งธรรมชาติเคารพ
อืม
กฎของธรรมชาติความเชื่อเรื่องหยินหยางการหมุนเวียนทำให้คนจีนมีปรัชญาชีวิตที่คิดเรื่องในแง่บวกค่ะ
ค่ะ อาเพราะฉะนั้นคนปัจจุบันเนี่ยมีแนวคิดที่เป็นบวกและคนในอดีตอย่างราชวงศ์ซ้องที่ทางการเขาห้ามเนี่ย
อืม ค่ะ
ชาวซ้องในยุคนั้นเขามีการแหกกฎหรือเปล่านี่มีไหมคะ
มีจริงๆค่ะเขาก็พยายามฝ่าฝืน
มี <chuckles> อืม
กฎเอ่อข้อห้ามต่างๆค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งคิดกิจกรรมฉลองที่สนุกสนานมากขึ้นด้วยค่ะ
อย่างเช่น <chuckles>
อย่างเช่นการเตะบอลเล่นว่าว
ค่ะ
เล่นชิงช้า
อ้อๆๆ
ก็ล้วนเป็นการละเล่นที่ได้รับความนิยมมากในการฉลองวันชิงหมิงค่ะ
อืมอืม
แล้วก็สะท้อนถึงความคึกคักแห่งการดำรงชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นค่ะ
นะคะเพราะว่าช่วงนั้นโดยเฉพาะเดือนเมษายนของที่จีนเนี่ยอากาศดีอย่างที่คุณหันซีแนะนำไป
ค่ะ ค่ะอืม
เออนะคะว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการออกไปเดินทาง
ค่ะ
เพราะว่าอากาศก็อุ่นขึ้นแล้วแล้วก็ใบไม้ต้นไม้ใบหญ้าก็ผลิดอกกันต่างๆนะคะอืมน่าจะออกไปเที่ยวกันทีเดียว
ใช่ค่ะอืม ค่ะ
แล้วก็ในประเทศจีนเนี่ยถ้าพูดถึงกันจริงๆแล้วเขาถือกันเหมือนกันว่าในการพูดถึงประเด็นความตายเนี่ย
อืม
หลายคนยังไม่ค่อยคุยกัน
ใช่ค่ะ
อืม
<chuckles> ช่วงชิงเม้งจึงเป็นโอกาสที่พ่อแม่จะพาลูกหลานไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสานแล้วก็เป็นโอกาสที่ให้คนรุ่นใหม่เข้าใจถึงความหมายของความตายค่ะอืม
อืม อานะคะก็เป็นการปลูกฝังแล้วก็ให้พยายามเข้าใจแล้วกันกับการใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
คนจีนเชื่อว่า ชีวิตเป็นการหมุนเวียนของสรรพสิ่งค่ะ
ค่ะ
ความตายอยู่ระหว่างการสิ้นสุดกับการริเริ่มค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ความโศกเศร้าของความตายก็เตือนให้เราต้องทนุถนอมกาลเวลาที่เราอยู่ร่วมกัน
อืม
ส่วนการเข้าใจความตายนั้นก็ทำให้เรามีจิตใจที่เปิดกว้างขึ้นและแข็งขันในการดำรงชีวิตค่ะ
นะคะความคิดเอ่อที่คุณหันซีกล่าวไปก็คือการสิ้นสุดกับการเริ่มต้นเนี่ยถือเป็นหลักที่เอ่อคนไทยเราก็น่าจะคุ้นเคยกันดีถ้าเป็นชาวพุทธนะคะก็จะรู้สึกว่าตรงกับหลักที่ยึดถือกันก็คือเมื่อมีขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็ทุกศาสนาในโลกเนี่ยจะสอนให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วแล้วก็ช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ควรที่จะทำดีคิดให้ดีเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ปรัชญาจีนก็ให้ความสำคัญกับชีวิตค่ะ
ค่ะ
เคารพความตาย ฉุนจือก็เป็นนักปราชญ์คนสำคัญของลัทธิขงจื๊อค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาก็เห็นว่างานศพเป็นพิธีกรรมเพื่อให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่รำลึกถึงเรื่องราวของคนที่ถึงแก่กรรมค่ะ
ค่ะ
ให้มองความตายเหมือนความเป็นค่ะ
โอ้มองความตายเหมือนความเป็น
ค่ะ
เออก็คือพยายามให้เข้าใจความหมายของความตายมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็จะเข้าใจได้ว่าชีวิตเป็นของล้ำค่า เราก็จะมองโลกในแง่บวกและใช้ท่าทีแข็งขันในการดำรงชีวิตมากขึ้นค่ะ
นะคะพยายามมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็พยายามทำแต่ละวันเนี่ยให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ใช่ค่ะอืม
ใช่ค่ะและนี่ก็เป็นเอ่อเทศกาลเช็งเม้งนะคะที่มีการสะท้อนถึงทัศนะต่อชีวิตแล้วก็ความตายของคนจีนที่คุณฮันซี่นะคะแล้วก็ดิฉันรพีพันธ์วงศ์กรประเวศนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาของรายการวันนี้ใกล้หมดลงแล้วขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามค่ะกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะคะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีวิทยุ ซี อาร์ ไอ ปักกิ่ง จัดรายการภาคภาษาไทยเสนอท่านเป็นประจำวันละสองครั้ง ตามเวลาในประเทศไทยดังนี้ ครั้งแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยความถี่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ และ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ ครั้งที่สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยความถี่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ กิโลเฮิรตซ์